นเตอร์สิ สิอ่ะซีมสิ ซีมหมองหวานๆนี่แหมต่วยหมองหวานๆต่วย
มองคือ
อยู่ใส่ผ้าป่าไปเบิ่งแหน่ ใส่ เห็นอีหลีบ่ ใส่ ใส่ เฮ้ยรังผึ้ง นี่ไงมาเบิ่งใกล้ๆ เอาเก้าอี้มาง่อยเบิ่งนั่นเก้าอี้นั่น เก้าอี้มาง่อย
โอ้
โอ้ย่อยปกๆเลยความหวาน โมมาย่อยใกล้ๆนี่โมอันนี้เอาเก้าอี้มาย่อยทั้ง
นั่นเนี่ย นี่
เออแล้วก็ซีเบิ่งมันหวานดีบ่นี่เบิ่งน้ำผึ้งมันหยดลง ติงๆเลย
แซ่บ
เอายืนนะ
เดี๋ยว
ยืน
ยืนในบ่ล่ะ
พอรังผึ้งอยู่กกบกม่วง โอ้ยืนใส่หัวเด้อซีเบิ่งยืนซีเบิ่งน้ำมันย่อยปกๆอยู่น่ะ รังผึ้งมีตัว ซีมือแตะเบิ่งมือแตะเบิ่ง
เดี๋ยว
เอามือแตะซีมึงสิแหม่
เออ
โอ้
ขอชิมเลย
หืม
เอาบ่ถึง
หืม
ก็ต้องใส่เนี่ย
อิหยังถึกหน้านั่น
ไหน
โอ้คือหวานนักแท้ เอานี่เอาที่มึง เต็มมือเลย ลุงอย่าเพิ่งเฮ็ดลุงป้าสิปลดลงมาให้
โอ้โหโคตรแซ่บ
โอ้หวาน เบิ่ง เฮียน้ำผึ้งคักๆเลย นี่น้ำผึ้งนี่น้ำผึ้ง
เอาออกมาเอาออกมา น้ำผึ้ง
ลุงปลดก่อน
ต้องกินน้ำ รังผึ้ง
หมอไปเอาจานมา ใส่ เอาถาดก็ได้เด้อ เอาถาดมานำ เราได้รังผึ้ง สดๆเลย ดูสิความหวานของมัน รังผึ้งโอ้โหความหวานฉ่ำมาก เบิ่งเด้อเบิ่งดีเด้อ ย่อยปกๆเลยเร็วๆมันจะเหมือนก่อนความหวาน เบิ่งมันเหี่ยใส่ความหวานน้ำมือ มาแล้วหุ่น ได้น้ำผึ้ง มา
โอ้โห
เบิ่งเด้อจ้าเอาโมซิม ให้บักตัวตึงซิม ใส่ซ้อนเอามาโชว์กล่องมึงมันหลายบ่ใส่เบิ่ง แม่ เป็นจั่งใดหวานดีบ่ เยี่ยมบ่
หวานแห้ง
เยี่ยมบ่ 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 เอาอีกคำหนึ่งพ่อ น้ำหวานจาก
แล้วค่อยกิน
ตัวผึ้ง
ให้ผึ้งกินน้ำ
ฮะ ไหนตัวผึ้ง
ผึ้ง
เบิ่งเด้อพี่ ตัวผึ้งยังบ่ทันได้ไปใส่อยู่ อือหือ
ต้องเอาของอะไรมัน
มันบ่ไหลมันเป็นหยังดอก เอาช้อนออกเบิ่งโมเอาช้อนออกเบิ่ง
พึ่งออก
โอ้โหดูน้ำผึ้งซะก่อน นี่ นี่
พึ่งเลยกินอย่าง
นี่ น้ำผึ้งมันไหลออกมา โอ้โห ดูความฉ่ำของ น้ำผึ้ง เยี่ยมโมยกเยี่ยม เยี่ยมก่อน เยี่ยมก่อน เยี่ยม โอเค